ครับก้ต็องกรลัสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านยนะครับยินดีต้อนรับกข้สู่ชาแนน้ำเต็มซิ่งนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสายปลาน,นะครับคันนี้ก็เก็บรละเอียดอะไร,ะรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เหลือแต่เทสอย่างเดียวนะครับกันเกียก็ใช้เป็นของเดิมก่อนนะครับเดี๋ยวมีตังก็เปลี่ยนนะครับนี่ครับเหลือแต่ไปเทสนะครับแต่วันนี้ครับเราไม่ได้มาทํากันนี้นะครับเราจะมาทําอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเวฟไรต์มาสายปลานะครับครับคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนําวิธีแปลงแปลงคอนะครับ เอาเกนเดมาเกนเดมาเอาไหมอันนี้ผมได้แปลงไปแล้วนะครับว่าตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายเป็นแนวตางดีกว่านะครับครับผมนี่นะครับเกนดเดี๋ยวเอ่อนนะครับอ่าแปลงโคแปลงโกที่จะแปลงใส่นะครับตัวนี้เป็นตีเซตนะครับเป็นตีเซตนะครับตีเส้อาตีเนานะครับ ก็เอามาทั้งชุดนะครับนี่ครับอันนี้แกนผมเจียวเลยนะครับก็นี่นะครับตอนแรกมันจะใส่อยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ให้เจียตูดตัวนี้นะครับแล้วก็ตีออกไปเลยนะครับของไรมากก็เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นของไรมากนะครับนี่ครับเมื่อก่อนมันจะอยู่แบบลักษณะแบบนี้นะครับก็เจียตูดแล้วก็ตีออกเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเต็มนะครับไม่ใช่กลึงอันนี้ผมกลึงเลยนะครับอันนี้ผมกลึงออกเลยนะครับออันแล้วก็แล้วอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็จะต้องมีเงินก่อนนะครับมีเงนินแล้วก็มีเงนินแล้วก็มีชุดลูกป,ปืนให้ครบนะครับ นี่ครับหลังจากที่ตอดแกนออกมาแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ของ t ีเซนะครับเราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้ของไรมาครับแล้วก็นี่นะครับเมื่อก่อนตรงนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมต่อมานะครับก็เริ่มแรกนะครับต่อแกนไรมาก่อนนะครับของผมนะครับ วิธีของผมผมจะต่อมาประมาณสักห้ามิลนะครับก็ไม่ชัวร์นะครับว่ากี่มิลนะครับเข้าๆว่าห้ามิลนะครับเพราะว่าผมต่อไล่เก็บเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่ไม่เคยแปลงนะครับของไรมากอ็กันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อเสร็จนะครับแล้วก็กลึงนะครับกลึงให้เท่ากับรูตัวนี้นะครับรูของแผงตัวล่างของซีเซ็ตนะครับให้ใส่ได้ครับ นี่ครับได้ได้แล้วก็นี่ครับจะอยู่โปมาปะประมาณนี้นะครับพอดีนะครับแล้วก็แล้วก็ยินจุดนะครับอ่าคือตอนนี้นะครับนี่ครับเมื่อเมื่อก่อนของไรต์มามันจะไล่เสียงเต็มไปแบบนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับรอยเดิมมันนะครับนี่ครับรอยเดิมแล้วก็ต้องกลึงเพิ่มนะครับกลึงให้เท่า รอยเดิมของมันนะครับึงลงมาประมาณครับประมาณครับสิบห้ามิลนะครับตรงนี้ครับนี่ครับสังเกตรอยนะครับประมาณสิบห้ามิลนะครับก็ตรงนี้ก็ไม่จําเป็นนะครับเ,เปนเปอร์หรือจะทําหรือไม่ทาก็แล้วนะครับแล้วก็ของผมของผมไม่ต้องต่อนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ ก็ชุดบนนี่แหละวน,น,นี้ตัวน,นี้แ้วก็นี่ครับตัวน,นี้ผมปาดออนะครับนี่ครับปาดออกไปประมาณประมาณห้าถึงหกมิลนะครับก็ประมาณนะครับไม่จัวนะครับอันนี้ผมปาดไล่ให้พอดีนะครับผมไม่ได้วัด อะเปะอะไรขนาดนั้นนะครับปาดลงไปเรื่อยๆให้วัดแล้วก็พอดีนะครับนี่ครับผงผมไม่ได้ใส่แฝงก็แฝงกอตัวนี้เป็นแสงเดิมเต็มนะครับของไรมากนะครับนี่สังเกตนะครับนี่ขอบยังอยู่นะครับแก้เจียชุดที่ล็อกกุญแจออกนะครับตัวนี้เป็นไม่ไม่ตัดนะครับตัวนี้ไม่ตัดนะครับ ปกติบางคนก็จะตัดตรงนี้นะครับแล้วก็ย่นนะครับผมใช้เป็นแหลงคอเดิมเต็มนะครับดตัวนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็มาปาตัวนี้ไล่เอานะครับให้พอดีนะครับถ้าปาตีเดียวอาจจะไม่พอดีนะครับผมก็เอาเป็นไล่ปาทีนิดตีนิดทีนิดนะครับให้พอดีที่ถุดนะครับนี่นะครับพอได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ <c oughs> ข้างบนก็ไม่ต้องแต่อะไรนะแล้วก็แล้วก็ชุดโลเปืนก็ใช้เป็นของรอยมานะครับของรอยมาเหมือนเดิมนะของรอยมาเอาไว้ตั้งชุดนะครับนี่ครับแล้ว <c oughs> ี๋ยวน,นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนําวิธีตั้งศูนนะครับตั้งศูน แปรงก็ตรงนี้นะครับกับแงนนะครับเพื่อให้รูตรงนี้นะครับนี่นะครับของไรมามันจะมีรูล็อกล็อกน็อตแงนนะครับเพื่อให้มันตรงนะครับเดี๋ยวแบบวิธีไม่ต้องขึ้นแล้วก็ตั้งบนรถแล้วก็แต้มตัวล่างนี้นะครับไม่ต้องนะครับผมเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่าทำยังไงนะครับว่า ไม่ได้สูงที่สุดนะครับถ้าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับเวลาแผงคอมันจะสวมนะครับแล้วก็มันจะล็อกนอตนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราตั้งไม่ตรงนะครับสมมติว่าแผงบิดอยู่นิดนึงนะครับล้อมันก็จะบิดนะครับเวลาเราตั้งตั้งแอนตรงล้อมันจะบิดนะครับเอาเป็นว่า ปิดตุตรงไหนก็ขอไปได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีวิธีการตั้งโคองผมกันนะครับแล้วก็ไอคนไหนอยากจะทำนะครับส่งลงกลึงก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามีงบประมาณก็สอบถามผมได้นะครับใน a ฟ e b o o k นะครับโอเคครับนี่นะครับสิ่งที่เราเตรียมนะครับเป็นน็อตยึดเครื่องก็ได้นะครับนี่ครับให้มันพอดีกับรูนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับแล้วก็ไปยามให้น็อตดูตัวน็อตนี้ตรงด้วยนะครับอยยาาแบบคดๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องใช้นะครับนี่แม่เหล็กตั้งจานะครับแม่เหล็กตั้งจานะครับแล้วก็เป็นเหล็กอะไรก็ได้นะครับแม่เหล็กมาอีกตัวแต่นี้เหล็กมันจะเยียงนะครับจุดฐานจะเยียงนิดนึงนะครับต้องหัวใยด้วยเดี๋ยวเข้านะครับ อ๋อ,อเป็นราบเป็นหลังนะครับไม่ต้องไปซีเรียนนะครับแล้วก็นี่ครับยึดให้ตรงเลยนะครับได้ไหมได้ไหมเลี้ยงได้ไหมอืมไม่เลียดเลี้ยงได้ได้มีจังหวะไหม น,นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะจะแต้มตัวนี้ได้เลยนะครับบันเยอะมากเลยใช่ไหมเต็มจัเดี๋ยวเต้มอะไ้เสร็จเดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วก็รถรถมากกันนี้นะครับแต่กันที่ผมปั่นกันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ จะเป็นของเพื่อนผมอีกทีนะครับอันนี้ครับเจ้าของยาได้ครับผมก็จะได้นะครับแต่ของผมอันนู้นนะครับเดี๋ยวลองไปเทสกันเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับครับก็หลังจากต้มไว้นะครับเดี๋ยวก็ไปเชื่อมดีหลังนะครับแต่เราจะพามันขึ้นในดูนะครับว่ารงมันจะอยู่ยังไงนะครับเอาใช่ดิแต่ชุดฟอวบนจะไม่ได้ขึ้นก่อนนะครับ so yeah, it ain't gonna lie, Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. Yeah. But those words they'll I've got something left and I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end, no เ c ี่ยครับแค่ผมแต่จะไม่ได้่อเลยนะแค่พ่อตอนนี้ประมาณหามิลครับเดียะเป๊ะครับแต่บอกตันนี้ก็ไม่ได้ย่นไม่ได้เลยใ่องเดินพอดีเลยครับนี่ับยังเหลืออยู่เดี๋ยวคหน้าก็ยังยยังงงรงงร รอบกิปนี้ก็ดูกล้าๆไปก่อนนะครับแล้วก็จะมาดูลิบหน้าสีนะครับก็ว่าเสร็จออกแล้วจะเป็นยังไงนะครับแตหลังจากนี้ก็พอเสร็จแล้วก็จะไปเรื่องลิบสีนะครับลิบสีแล้วก็ไปกิบหน้าตานะครับต้องวัดใหม่นะครับตัวในตัวบังคับเดียวตัวนี้ก็ น่าจะไปเชื่อมใหม่นะครับเชื่อมตรงนี้ครับเชื่อมออกมานะครับแล้วตรงนี้ก็น่าจะเกี่ยวนิดนึงนะครับเพื่อเวลาเลี้ยวจะได้ง่ายต่อการเลี้ยวนะเดี๋ยวเร็วเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกําลังใจในการทําต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับขอบคุณครับ